สมถวิปัสสนานัง ภาวนานามิโตปะรัง กัมมัฏฐานัง ภาวคามิ ทุวิธัมปิยถากัมมัง
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ สี่ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของชุด พระไตรปิฎกใกล้ตัว ในวันนี้เราจะสานต่อจากสมาธิที่มั่นคง ไปสู่ปัญญาที่ไม่ยึดแม้แต่สมาธิ จนถึงวิปัสสนาญาณที่ละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งอาจารย์ดิษกฤต สาสนเวชได้เรียบเรียงไว้อย่างกระจ่างค่ะ
ครับ คุณสิริพร ผู้ปฏิบัติที่มีกำลังของสมาธิแล้ว หากสามารถคลาย ฉันทะราคะ ต่อความนิ่งนั้นลงได้ ก็จะนำไปสู่ปัญญาที่ว่าง ไม่ยึด เราจะเริ่มกันที่คำอธิบายตรงจากต้นฉบับเลยนะครับ
ช่วงที่หนึ่ง แล้วจะเลื่อนเป็นปัญญาได้ด้วยวิธีปฏิบัติอย่างไร
เมื่อผู้ปฏิบัติรู้ว่าตนชำนาญต่อสมาธิดีแล้ว คือ นิ่งได้นานๆ เท่าที่ต้องการตลอดเวลาที่ปฏิบัติ รวมถึงบางครั้ง เมื่อใจมีสติขึ้น ความนิ่งก็ปรากฏขึ้นในใจ เมื่อตนยังรักษาสติอยู่ ความนิ่งก็ยังคงอยู่ จนสติลดลง หรือตนนึกคิดเรื่องอื่น ความนิ่งจึงหายไปจากใจ พอมีสติใหม่ ความนิ่งก็ปรากฏขึ้นในใจอีก นี้เรียกว่าเป็นขั้นสมาธิและชำนาญต่อสมาธิ ต่อจากนั้นให้ปรับสมาธิด้วยวิริยะ ปรับสมาธิด้วยปีติ หรือด้วยการละฉันทะราคะ คือความติด ต่อสมาธิ หรือละนิจนิมิต ความเชื่อมโยงของความรู้สึกของสมาธิในใจต่อสมาธินั้น ถ้าทำสำเร็จจะเลื่อนเป็นขั้นปัญญา
ช่วงที่สอง ใจว่างที่มีกำลัง ปัญญาพละ
ขั้นปัญญาคือ ความรู้สึกว่าว่างจากตัวตน เพราะใจไม่ต้องการยึดให้เป็นตัวตน แต่กลับรู้สึกว่า ยิ่งว่างยิ่งมีความสุข ใจก็ยิ่งมีกำลังชนะกิเลส นี้เป็นความสุขที่พ้นทุกข์ระดับปัญญา และใจที่มีกำลังมาจากปัญญาพละ ขั้นนี้เรียกว่าเลื่อนจากขั้นสติปัฏฐานสี่มาเป็นขั้นโพชฌงค์เจ็ดหรือเรียกว่าเป็นขั้นญาณทัศนะก็ได้
ฟังแล้วรู้สึกว่า ความว่างไม่ใช่ความไม่มีอะไร แต่คือจิตที่ไม่อิงความมี ไม่อิงรูป ไม่อิงแม้แต่รำลึกถึงความนิ่งของสมาธิ
ช่วงที่สาม จากญาณทัศนะสู่วิปัสสนาญาณ เมื่อผู้ปฏิบัติที่อยู่ในขั้นปัญญาจนชำนาญดีแล้ว ฝึกสำรวมให้ใจหนักแน่นยิ่งขึ้น และมีใจเด็ดเดี่ยว ทรงใจไปในกระแสพระธรรม คือไม่ยึดต่ออุปาทาน ขันธ์ห้า แม้นักขณะนั้นกำลังหายใจเข้า หายใจออกอยู่ ก็เห็นความแปรไปของสังขาร หรือเรียกว่า เห็นอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ จากฐานของจิตที่ว่างและเป็นพละ นี้เป็นขั้นวิปัสสนา แม้เมื่อผู้ปฏิบัติกำลังหายใจอยู่นั้น ใจก็เป็นโลกุตระ เรียกว่าบรรลุวิชา อริยมรรค วิมุตติ อริยผล นี้คือการเจริญอานาปานสติในเส้นทางวิปัสสนา
ช่วงที่ สี่ ฝึกจิตตามขั้นสภาวะปรมัตถ์ระดับศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์
ฝึกจิตรู้ตามขั้นสภาวะปรมัตถ์แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงจากภายในต่อเนื่องกันไปเสมอ ทั้งขณะปฏิบัติและขณะที่สติตัดความเผลอ แล้วความรู้สึกถึงสภาวะเหล่านี้ก็ปรากฏแก่จิต หนึ่ง ศรัทธา รู้ถึงความรู้สึกที่มีใจศรัทธา อ่อนโยน นุ่มนวล โดยไม่ต้องแปลว่าศรัทธาต่ออะไร สอง ศีลสังวร ความรู้สึกที่มีการยั้งกิริยาอาการทางกายทางวาจาที่ไม่ดี แล้วกลับเข้ามาสู่ใจที่เรียบร้อย มีมัญญาตและมีความสุขทุกๆขณะ แม้จะเคลื่อนไหวหรือไม่ก็ตาม เพราะศรัทธาเป็นปัจจัย และศรัทธายังคงตามมาประกอบด้วยเสมอ สาม อินทรีย์สังวร การสำรวมที่ใจไม่อยากส่งออกไปสู่อารมณ์ภายนอก ไม่เสียดายที่ไม่ได้ออกไปรับรู้เรื่องต่างๆ แต่กลับรู้สึกว่าได้รับความรู้สึกที่ปลอดภัยในใจ ไม่เดือดร้อน ทำให้รู้สึกว่าใจหนักแน่นขึ้น สี่ สติสัมปชัญญะ จิตสงบมีความสุขจากความสงบ เวลากายเคลื่อนไหว รู้สึกว่าเบา ไม่อยากนึกจำสันฐานภาพร่างกายกลับเข้ามาสู่สติอยู่เสมอ ทั้งสงบและใจหนักแน่น ไม่โกรธ ไม่รำคาญต่อสิ่งที่มากระทบเหมือนแต่ก่อน ห้า สันโดษ ลดการเก็บสะสม รู้สึกว่าไม่ต้องการสิ่งที่ต้องใช้เวลามากในการปรุงแต่ง แต่กลับมีความสุขใจที่ไม่ต้องดูแลรักษาวัตถุสิ่งของภายนอกที่ไม่จำเป็น หก เสนาสนะสงัด เห็นที่ไม่พลุกพล่านแล้วมีความสุข ใจสงบ อยากเจริญสติอยู่ในที่แบบนั้น ลดการอยากรู้เรื่องที่ตอนนี้ รู้แล้วว่านำความเดือดร้อนใจมาให้ตนเอง ซึ่งแต่ก่อนนึกว่าคนอื่นทำให้ตนเดือดร้อนใจ เจ็ด สมาธิ นิ่งมาจากข้างในโดยไม่ต้องเพ่งจ้องอยู่กับข้างในคือนิ่ง มีความสุขแบบลึกๆ ถ้ารับรู้เรื่องเหตุการณ์หรือบุคคล จะมีเมตตาจิต โดยที่ไม่ต้องตั้งเมตตาแผ่เมตตาเหมือนแต่ก่อน แปด ญาณทัศนะ ว่าง ยิ่งว่างยิ่งมีความสุข อยู่กับความว่างได้นานๆ ไม่ใช่ต้องการความว่าง แต่ใจไม่ต้องการหวนย้อนนึกผุดเรื่องขึ้นในใจ ไม่เก็บความจำต่อสมาธิเหมือนแต่ก่อน แต่ใจก็ไม่ฟุ้งไป ยิ่งว่างใจยิ่งมีพลัง อยู่กับพลังแล้วรู้สึกว่า เจอสิ่งที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องสามารถหาได้จากสิ่งอื่น เก้า วิปัสสนาญาณ วิปัสสนาอย่างอ่อน รับรู้ต่อพลังด้วยใจที่พอดี ไม่ใกล้นัก ไม่ไกลนัก เป็นกลางกลาง พลังเป็นอิสระ ใจก็หนักแน่นเข้มแข็ง รู้สึกเหมือนยานพาหนะกำลังตัดกระแสเดิน เพื่อทางข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ความรู้สึกต่อสิ่งอื่นทั้งในตัวนอกตัว สลายไป แต่พลังไม่สลายไป สลับกับใจที่หนักแน่นอยู่เสมอ วิปัสสนาแก่กล้า ใจบริสุทธิ์และเด็ดเดี่ยว ปัญญาแก่กล้าและเฉียบแหลม เหมือนสิ่งที่เล็กที่สุดแต่แข็งแกร่งที่สุด ใจมีแต่สงัด ไม่พลุ่งพล่าน ไม่ติด มีแต่ดับ คือไม่ก่อ สลัดคลายโดยส่วนเดียว เป็นอย่างนี้ และยิ่งขึ้นอยู่เสมอ เหนือนี้ขึ้นไปจะเป็นโลกุตระ ดวงตาเห็นธรรม
ศรัทธาและศีลสังวร เป็นศีลขันธ์ หมวดความดีที่เป็นระดับศีลที่ต้องฝึกฝนจึงจะเป็นระดับที่เมื่อเข้าถึงสภาวะนี้แล้ว จึงจะติดตัวไป อินทรีย์สังวรจนถึงสมาธิเป็นสมาธิขันธ์ ญาณทัศนะเป็นต้นไปจนถึงโลกุตระเป็นปัญญาขันธ์
ตลอดทั้งสี่ตอนนี้ เราได้ร่วมเดินทางผ่านคำสอนที่ชัดลึกของอาจารย์ดิษกฤต จากปริยัติสู่ปฏิบัติ จนถึงปฏิเวธในจิตใจ เราไม่ได้เพียงแค่รู้ แต่ได้เห็นเส้นทางแห่งการฝึกใจอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ขอขอบพระคุณที่ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ตั้งใจฟัง และขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สวัสดีครับ